นะ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ สามสิบ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์หัวข้อ Hero steam turbine ครับผม
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะครับ ตัวเอ่อของโครงสร้างครับเราใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็เราจะมีการใช้กระป๋องนะครับมากันความร้อนเพื่อไม่ให้ฟิวเจอร์บอร์ดละลายนะครับ ตัวโครงสร้าง
จากครั้งก่อนนะครับ เราใช้กระป๋องนมตราหมีแบบแบนนะครับ ซึ่งปัญหาที่เจอคือเราพบว่าเชือกที่ใช้กับกระป๋องมีความไม่สมดุลกันนะครับ ครั้งนี้เราทำการเปลี่ยนไปใช้กระป๋องนมตราหมีแบบกระป๋องที่สูงขึ้นนะครับ และทำการใช้เชือกเพียงแค่เส้นเดียวในการยึดจับนะครับ จากครั้งก่อนเราใช้เชือกสองเส้นปัญหาที่เจอคือ หลังจากที่กระป๋องหมุนไปสักพักหนึ่งแล้ว เชือกเกิดการพันเป็นเกลียวนะครับทำให้การหมุนของ Hero steam turbine มีปัญหานะครับ
ข้อแตกต่างของกลุ่มเรากับกลุ่มอื่นนะครับ คือกลุ่มเราจะใช้วัสดุเหลือใช้ในการทำฐานนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าข้างบนเราจะทำเราจะเอาของเหลือใช้คือฟิวเจอร์บอร์ดมาทำเป็นหลาย ๆ ชั้น เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ส่วนด้านข้างเราจะใช้กระป๋องอลูมิเนียมมาสวมทั้งสองข้างเพื่อกันความร้อนเวลาเราเผานะครับ ส่วนฐานด้านล่างเราจะใช้ก้นของขวดน้ำนำมาตัดและสวมกับฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เราสังเกตเห็นได้ว่าฐานของเรามีความแข็งแรงครับ